วันนี้เล็กจะพามาปลูกผักบุ้งปากโอ่งเอาไว้เก็บกินได้ง่ายๆใกล้มือนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลย สามารถนำไปปรับใช้ได้ง่ายมากๆเลย ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาปลูกผักบุ้งผักบุ้งแก้วนะคะ ใส่ในโอ่งนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยทำอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลยจ้า เล็กจะมีนี่นะคะ กระจาดไม้ไผ่เก่าๆนะคะ เก่าแล้วเนาะด้านล่างเป็นเปลือกไข่นะคะ นี่คืออาหารของผักบุ้งของเรานะคะ แล้วเล็กก็จะใส่เปลือกไข่เพิ่มลงไปด้วย แล้วก็มีใบไม้นะคะ ใบไม้สุดท้ายแล้วจะย่อยเป็นปุ๋ยเนาะเล็กจะใส่ลงไปเลย โอเค ทีนี้เราก็ใส่ดินนะคะ ดินที่เรามีก็คือเราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะ มีแกลบมีดินมีถ่านนะคะ แล้วก็มีดินจริงเนาะ เดี๋ยวใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ โอเค ใครไม่มีกระจาดไม้ไผ่ก็ให้ใช้เป็นกระจาดพลาสติกนะคะ คือมีรูระบายอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ หรือใครจะใช้เป็นใช้เป็นถาดพลาสติกเจาะรูด้านล่างก็ได้นะคะ โอเค อันนี้คือดินที่เห็นเนี่ยรดน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ ชุ่มแล้วเนาะ อ่า ทีนี้ขอล้างมือแป๊บหนึ่ง ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นผักบุ้งแก้วที่เราแช่ไว้แล้วก็เกิดรากแล้วเรียบร้อยนะคะ เล็กจะเป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งแก้วมาก อันนี้คือพี่ซื้อมานะคะ เล็กจะเป็นคนที่ชอบปลูก โอเค จิ้มลงไปเลยค่ะ นี่เห็นไหม รากออกสวยมากเลย ปลูกง่ายที่สุดเลยค่ะ เราจะมีผักบุ้งไว้เก็บกินตลอด ปักๆลงไปเลยนะคะ ทำยังไงก็ติด ผักบุ้งอ่ะ ติดง่าย นี่ค่ะ ปลูกแบบปลอดสารกินเองง่ายๆ ปักลงไปเลยค่ะ โอเค เนี่ยเห็นไหมแค่แช่น้ำไว้นะคะ ก็แตกยอดให้เรากินแล้ว ไม่ว่าจะผัดหรือกินสดกับส้มตำก็อร่อยมากๆนะคะ โดยเฉพาะผัดเนาะ มันจะนุ่ม โดยเฉพาะผัดนะคะ อร่อยมาก กินสดกับส้มตำก็ยอดเยี่ยม นี่ค่ะ วิธีการง่ายๆเลย เอาจนหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะนอนๆหน่อยนะคะ เนี่ยรากมันจะออกตรงป้อง หรือข้อของผักบุ้งนะคะ โอเค ใช้ดินถมหน่อย เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลดลงไปหน่อย อ่า ทีนี้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่เล็กจะใช้ก็คือเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพระเอกของเรา ในนี้มีน้ำแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็คือจะไม่ใส่น้ำเยอะมาก เพราะว่าดินเล็กเปียกแล้ว นี่ค่ะ เราจะลดลงไป คือผักบุ้งนี่ไม่ต้องอะไรมากนะคะ มันปลูกง่าย แต่เราจะเร่งให้โตไว เพื่อที่ว่า เพื่อที่ว่าเราจะได้กินไวๆนะคะ ลดลงไปเลย นี่ค่ะ โอเค นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ ให้น้ำปุ๋ยซึมลงไปหมดก่อนเนาะ นี่ค่ะ เราจะปลูกผักบุ้งไว้ในไหนะคะ ในโอ่ง ถ้าใครมีขนาดไหนท่านผู้ชมก็หากระจาดหรือว่าถ้วยชาม หรือว่าพวกชามพลาสติก กระจาดพลาสติกนะคะ เอามาวัดได้เลย อันนี้ของเล็กพอดีกันเลยเนาะ เดี๋ยวทีนี้เราจะยกลงนะคะ แต่ว่าต้องรดน้ำนะคะ คือแต่ว่าต้องเติมน้ำให้สูงเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวรากมันจะหยั่งลงไปนะคะ นี่ วางลงไปเลย พอดีเด๊ะเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำแล้ว เพราะว่าราก เพราะว่ารากของผักบุ้งนะคะ มันจะชอนไชลงไปเนาะ เต็มข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ยอดผักบุ้งก็ออก ให้เราเก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ นี่ วิธีการง่ายๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปทำนะคะ จะได้มีผักบุ้งปลอดสารไว้กินทุกๆบ้านเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ท้ายสุดนี้เก็บภาพแมวน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ แมวที่บ้านอายุสองเดือน
You wanna know?
สิบ กว่าวันค่ะ น่ารักมากๆเลย ชื่อมันนี่กับลักกี้นะคะ
Well, think about you.
ตอนนี้เป็น ทาสแมวไปเรียบร้อยแล้ว
And I think I have to listen.
ทนความน่ารักไม่ไหวนะคะ
'Cause
ใครเลี้ยงแมวบ้าง คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
the sun is up, it's a beautiful day.
ชมความน่ารักได้เลยจ้า
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's.